ให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ดันให้มันกลายเป็นฟองแบบเนี้ย เฮ้ยน้องกันเองนี่นะ
อันนี้ใส่อะไรคะ
เป็นผงฟู
ผงฟู เก่ง
ก็คนมือน้อง
เทลงไป
แล้วก็สีอะไรคะ
โอ้
มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ
นี่ไงฟ้า ลีโอ อันนี้ฟ้า กันเองเอาเหรอ สีฟ้า เอาสีฟ้า พี่เคค่ะ ใครอยากได้สีอะไรอีก เอาสีอะไร ฮะ เอาสีอะไร
ฉีดอะไรเข้าไปคะ
ผงฉีดเราจะฉีดน้ำผงซักฟอกเข้าไป
อ๋อ น้ำใส่ผงซักฟอก
ต่อไปก็ใส่ฉีดสารละลายฟีนอลฟทาลีนเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ฉีดไปให้หมดเลย แล้วฉีดนี่ นี่ฉีดผงซักฟอก เดี๋ยวการทดสอบเบสและกรด
แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสีแค่นี้เหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อ สวยไหมคะ
อันนี้ ผงซักฟอก ฉีดไปผงซักฟอกมันทำเป็นเบส ผสมกับสารฟีนอลฟทาลีนจะทำให้เกิด
อ้าว กลายเป็นสีชมพูเฉยเลย
กับอะไรคะลูก ฐานการทดลองฐานนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ไข่เด้งดึงครับ
ไข่เด้งดึงมีหลักการวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ก็คือ
นะคะ เมื่อนะคะน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นะซึ่ง สวัสดีค่ะ ฐานนี้ทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรคะ